ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เปิดโฉมแข้งทีมชาติไทยโควต้าอายุเกินรายแรกของทางโค้ชโย่งดึงล่าแชมป์ซีเกมที่เวียดนามในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเตรียมทำภารกิจล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้นั้นเจ้าภาพได้กำหนดเงื่อนไข แต่ละทีมสามารถส่งผู้เล่นอายุเกิน ยี่สิบสาม ปี เข้าร่วมการแข่งขันได้จำนวน สาม รายด้วยกัน ล่าสุดมีการรายงานข่าวมาว่าแข้งดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่รายแรกฐานะผู้เล่นโควต้าอายุเกิน โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะคือวีรเทพป้อมพันธ์ ซึ่งทางวีรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ห้องเครื่องวัย ยี่สิบห้า ปีจากทางเมืองทองสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากในศึกทาง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะช่วยทีมคว้าแชมป์ไปได้ในท้ายที่สุด โดยจุดเด่นของวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ยทำให้ทีมชาติไทยชุดซีเกมจะเป็นต้องเลือกเขาเข้าสู่ทีมนั้น ซึ่งเขาคนนี้มีจุดเด่นเป็นกองกลางที่พักบอลเก็บบอลได้ดี ออกบอลแม่นยำ เป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมจากแดนกลางได้ เก่งทั้งเกมรุกและก็เกมรับ ที่สำคัญวีรเทพป้อมพันธ์ยังสามารถเล่นตำแหน่งฮาล์ฟแบ็กได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง โดยวีรเทพป้อมพันธ์จะสามารถเข้าร่วมล่าแชมป์ซีเกมได้หรือไม่ เนื่องด้วยอยู่ระหว่างดีลในการย้ายสู่เจลีกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจอของจริงเป็นไงเหงียนบทสรุปทีมชาติไทยกับทางเวียดนามทะลุเข้าชิงศึก เอ เอฟ เอฟ นะ โดยทีมชาติไทยลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทางทีมชาติเวียดนามในศึก เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง ห้า คนแรกทีมฟุตซอลไทยนั้นก็จะมีกทาวุฒิหานคำพาผู้รักษาประตูจากทางแบงคอก บี ที เอส และก็พีรพัฒน์แก้ววิไลจากทางฟรีไฟบูเวฟ กฤษดาวงแก้วกัปตันทีมจากฟรีไฟบูเวฟ สารวุฒิพาราเลิกจากทางฟรีไฟบูเวฟ และก็มูฮัมหมัดอุสซานมูซาจากแบ็คเพลยูไนเต็ด ส่วนทางฝั่งเวียดนามนั้น ห้า คนแรกก็จะมีโอวันอีผู้รักษาประตู ฟาร์มดักฮัว ตรินไทฮุย เหงียนทิงฟัต และก็งันเหงียงคึง โดยครึ่งแรกนะผมมูฮัมหมัดมุซามูซาได้ชาร์จเสาสอง แต่ยังชาร์จไม่โดน ห้าที่ต่อมาเหงียนทิงฟัน ดาวยิงหมายเลขสิบของเวียดนามได้กดไกลด้วยขวา บอลไปจนเสาไทยหวิดเสียประตู และครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมนะฮะ จบครึ่งแรกไปเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ มาต่อที่ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนแผนนิดหน่อย มูฮัมหมัดอุซานมูซายิงให้ไทยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ แต่เมื่อไม่นานเวียดนามนั้นก็มาตามตีเสมอทางไทยได้หนึ่งต่อหนึ่งจากเหงียนมินตริน แต่แล้วฟุตซอลไทยก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้จากทางมูฮัมหมัดอุสมานมูซาคนเดิมทำให้ไทยนั้นขึ้นนำเวียดนามไปสองต่อหนึ่งเบิ้ลเม็ดสองในเกมเกมนี้ แต่แล้วยังไม่พอแค่นั้นกฤษดาวงแก้วยังยิงประตูสวนพาวเวอร์เพย์ให้ไทยนำไปสามต่อหนึ่งหลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมฟุตซอลไทยชนะเวียดนามไปสามต่อหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ไปพบกับทางอินโดนีเซียที่ชนะเมียนมามาหกต่อหนึ่งเลยนะ โดยรอบชิงเนี่ยจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเวลา เจ็ดนาฬิกาบัตรราคาสองร้อยบาทเปิดให้แฟนบอลเข้าชม หนึ่งพันสามร้อย คนถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ และก็ทีสปอร์ต เจ็ด ส่วนคู่ชิงที่สามเมียนมาพบกับทางเวียดนามเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจะเป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายที่จะได้ไป เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่คูเวตในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดโฉมสองแข้งช้างศึกชุดใหญ่ บี จี โควต้าอายุเกินลุยซีเกมด้วยนะ โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะได้ส่งหนังสือถึงตัวผู้เล่นสโมสร บี จี ปทุมในครั้งนี้ โดยงานนี้เป็นการขอตัวสองผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อจะเข้าร่วมล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามฐานะผู้เล่นโควต้าอายุเกินโดยสองชื่อโควต้าอายุเกินจากทาง บี จี ปทุมประกอบไปด้วยสารัชอยู่เย็นและก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญในแดนกลางของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นอย่างมากทางนี้ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับทางมาเลเซียกัมพูชาสิงคโปร์และก็ทีมชาติลาว เป็นว่างานนี้นะผมถือว่ามีลุ้นเหมือนกันนะฮะอาจจะขอสองคนนี้ไปก็เป็นได้ไปช่วยศึกซีเกมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยกับทางทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกัน เล่นดีมากไทยแลนด์ไปคว้าแชมป์ให้จงได้นะ คอมเมนต์ต่อมาในวงการฟุตบอลและก็ฟุตซอลเรานั้นมักจะพบกับไทยแลนด์ในรอบชิงชนะเลิศเสมอ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าไม่มีนักเตะคนนี้ไทยจะแพ้เวียดนามอย่างแน่นอนเพราะผู้เล่นสายเลือดใหม่ของเรานั้นไม่มีใครสามารถไปถึงระดับของเขาได้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ดีเวียดนามเจอกันอีกครั้งในศึกซีเกม คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาไทยยังคงเป็นทีมฟุตซอลที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเราไม่เสียอะไรให้เศร้าเพราะเราแพ้กับทางทีมที่แข็งแกร่งกว่าก็เรามากเลยนะยังมีงานอีกมากมายต้องทำเราทำไม่ดีกว่านี้ในวันนี้แต่ประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าคุณสมควรได้รับมันหวังว่าไทยจะพาแชมป์มาสู่ประเทศของคุณโชคดีนะจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์เชียร์นัดชิงชนะเลิศและก็ตั๋วเข้าไป เอ เอฟ ซี เอเชียนฟุตซอลนะ คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมทั้งสองทีมมูฮัมหมัดคือที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทยของเราการแสดงที่ยอดเยี่ยมนี้แต่ยังไงซะก็ต้องขอบคุณทีมของฉันอย่างมากเมื่อพวกเขาเล่นด้วยความพยายามทั้งหมดในครั้งนี้ขอให้โชคดีกับสองทีมในรอบชิงชนะเลิศและก็สองทีมในนัดชิงชนะเลิศอันดับสามเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาเป็นชัยชนะเหนือเวียดนามอย่างง่ายดายคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อยู่คนละคลาสระดับโลกเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาอีกครั้งที่อินโดนีเซียเจอเพื่อนซี้ในรอบชิงชนะเลิศเวียดนามทำอะไรไม่ได้มากเพราะเลเวลของพวกเขายังต่ำกว่า คอมเมนต์ต่อมาไม่ได้มีอะไรต้องเศร้าเลยฟุตซอลเวียดนามยังอ่อนกว่าไทยอยู่เสมอนั่นก็เป็นเรื่องจริงถ้าผลตรงข้ามน่าจะประหลาดใจเป็นอย่างมากตอนนี้เวียดนามต้องพยายามรั้งที่สามเอาไว้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปเวียดนามหวังว่าคุณจะได้ตั๋วไปศึก เอ เอฟ ซี อีกนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยไทยแลนด์เจอกันรอบชิงชนะเลิศนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเกมที่ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์เจอกันที่ซีเกมและขอแสดงความยินดีและก็นับถือจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะนับถือเลย และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าฉันชนะด้วยความภาคภูมิใจในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมแฟนบอลนะฮะก็ได้เห็นแล้วว่าความแข็งแกร่งของทางทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จตุรพัฒน์ comeback ลุยซีเกมทีมสตาฟช้างศึกชี้ความเก๋ายังพึ่งพาได้ โดยเจ้าแม็กจตุรพัฒน์สัจธรรมเตรียมจะมีชื่อกลับมาลุยทีมชาติชุดยูสามปีอีกครั้งในศึกซีเกมทีมสตาฟเชื่อมั่นประสบการณ์และความเป็นผู้นำจะช่วยทีมได้มากอย่างแน่นอนโดยงานนี้ทางจตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กซ้ายจากทางทีมอาการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นตัวหลักในนามทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในการแข่งขันชุดยูยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียแต่มาหลุดโผในช่วงเดินทางไปแข่งขันศึกดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อทดลองนักเตะรายอื่นตำแหน่งเดียวกันแต่ล่าสุดแล้วทีมงานข่าวได้รับการยืนยันจากทางทีมสตาฟของทัพช้างศึกมาว่าเจ้าแม็กได้ถูกส่งลงชื่อลงทะเบียน ห้าสิบ นักเตะชุดแรกส่งไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้แล้วโดยแข้งวัยสองปีรายนี้จะถูกใส่ชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบผู้เล่นชุดลุยซีเกมครั้งนี้อย่างแน่นอนหากไม่โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บไปซะก่อนเนื่องจากทีมสตาฟช้างศึกเล็งเห็นแล้วว่าประสบการณ์ในเกมทีมชาติรวมไปถึงการเล่นในไทยลีกและความเป็นผู้นำของเจ้าตัวจะช่วยเกมรับของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดี สำหรับรายชื่อ ยี่สิบ ผู้เล่นชุดลุยศึกซีเกมจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ซึ่งยังจะต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะได้นักเตะตัวหลักมาร่วมทีมมากน้อยเพียงใดเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันทั้งลีกและก็บอลถ้วยภายในประเทศยังไม่สิ้นสุดและสโมสรมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยผู้เล่นของตนเองในช่วงที่ยังมีภารกิจต้องรับใช้ต้นสังกัดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้ครั้งฟุตบอลไทยครับ